For Energy and Biofuel. And I'm accompanied today by in our activities. Followed by that, Mister K B will address.
คนภายใน Southeast Asia Pacific นะ เพราะว่าใหญ่ต่างๆเนี่ยเป็นกระดาษที่ที่ทุกๆคนเขียนกันอยู่ฝ่ายบริษัทที่ ยู เอส เนี่ยเอ่อ feed เนี่ยเราเอ่อผมพูดถึงเรื่องไอ้ global presence ก่อนคือครับเอ่อ traditional จริงๆเนี่ยก็คือในการผลิตอาหารสัตว์เช่นข้าวโพดมันสำปะหลังต่างๆ
Big player globally with a footprint out of Europe.
Asia Pacific region overview, and uh, you can see particular region.
ครับอย่างอย่างที่กล่าวไปคือว่าเอ่อ year on year เนี่ย
Region. In Australia, we have a five employees.
เป็นคนที่ช่วยเราในการเติบโตทางธุรกิจครับ ตั้งแต่
On micro feed system and vending units.
ใช่ครับ ก็บอกว่าต้องลงทุนเพิ่มใช่ไหม ฮะฮะใช่ครับ ซึ่งอาจจะไม่ต้อง จากตัวอาหารเนี่ยฮะคือถ้า ตัวไหนฮะแต่ตัวนี้มันจะติดอยู่เครื่องต่อเข้ากับมือถือลูกค้า
hundred plus plants in this particular region, like countryside.
Once again, another welcome to you on our booth this time.
อืมก็อย่างอย่างที่เราคุยกันไปนะครับ ก็คือออกมาจากอาหารช่วยอะไร ช่วย เพราะว่าอาหารเนี่ยเวลาออก
For the single screw,
อือฮึ
zero point six is kind of
He is our head of B U Capital locally.
to be able to produce efficiently and with a high quality.
มีมีคำถามตรงส่วนไหนไหมครับ ครับมันก็จะได้ไม่ไม่ต้องมาปนเปื้อนกับอาหารนะฮะ
He is, uh, one of our product managers in the
ATEX approved, so explosive atmospheric uh, phone, get the data out. Or we have another solution. Here are four machines, and uh, uh,
ครับ
จำเป็นต้องติดกับ
ครับ
machine ที่เป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม
ปรับปรุง network อะไรเพิ่มเติมไหมหรือโครงสร้างพื้นฐาน
ไม่ต้องเลยครับโต้หมด
อืม
แล้วก็เอามาทำใน machining
ตั้งแต่หลอมเลยเนาะ
ใช่ครับ
auto ตั้งแต่